โศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโร วันที่ สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ วันนั้นเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใส ผู้คนจำนวนมากเดินทางจากทั่วประเทศ เพื่อไปชมเกมการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพ รอบรองชนะเลิศ ระหว่างลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สนามที่ใช้แข่งขันในวันนั้นคือฮิลส์โบโรสเตเดียม สนามกลางที่ไม่มีใครได้เปรียบ แฟนบอลของทั้งสองทีมถูกจัดให้อยู่คนละฝั่ง แต่ฝั่งของลิเวอร์พูล ถูกจัดให้อยู่โซนที่แคบกว่าและเข้ายากกว่า เวลาใกล้เริ่มการแข่งขัน แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายพันคนยังติดอยู่ข้างนอก ตำรวจเริ่มวิตกกังวลกับความแออัดที่กำลังจะกลายเป็นปัญหา และในที่สุดตำรวจก็ตัดสินใจเปิดประตู เป็นประตูใหญ่ที่ปล่อยฝูงชนมากมายมหาศาลไหลเข้าสู่สนาม โดยที่ไม่มีการควบคุม ไม่มีระเบียบ ทุกคนถูกผลักดันเข้าไปอยู่โซนยืนตรงกลางที่เรียกว่า Terrace Plain ซึ่งมีรั้วเหล็กล้อมรอบ และแน่นเต็มไปหมดแล้ว พวกเขาไม่รู้เลยว่าข้างในนั้นไม่มีที่ยืนอีกแล้ว ในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ผู้คนเริ่มถูกบีบอัดเข้ากับรั้วเหล็กด้านหน้า เริ่มส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แฟนบอลปีนรั้ว บางคนยกเด็กขึ้น ข้ามหัวฝูงชน บางคนล้มลงและไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกเลย เวลา สิบห้านาฬิกาหกนาที การแข่งขันถูกยุติ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เก้าสิบสี่ คน เสียชีวิตในวันนั้นทันที หลายคนบาดเจ็บสาหัส และในอีกหลายวันต่อมา ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเจ็ด คน ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล เด็กชายอายุน้อยเพียงแค่สิบขวบ พ่อที่พาลูกมาดูบอล หญิงสาว ที่เพิ่งมาดูแมตช์สำคัญครั้งแรกในชีวิต ทั้งหมด เพียงแค่อยากมาดูทีมที่พวกเขารัก แต่เรื่องที่น่าเศร้ายิ่งกว่าคือ หลังจากเหตุการณ์นั้น ตำรวจ กลับกล่าวโทษว่าแฟนบอลคือผู้ก่อเหตุ พวกเขาบอกว่าแฟนบอลเมา พุ่งชนรั้ว และไม่ทำตามคำสั่ง แต่เวลาผ่านไปความจริงเริ่มเปิดเผย ในปี สองพันสิบสอง คณะกรรมการอิสระ เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากแฟนบอล แต่เกิดจากความบกพร่อง ของเจ้าหน้าที่ การบริหารที่จัดการอย่างล้มเหลว และการปกปิดข้อเท็จจริง มีเอกสารกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ฉบับถูกแก้ไขเพื่อให้ตำรวจดูดีขึ้น ขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิต ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม นานถึง ยี่สิบ ปี โศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโร ไม่ได้เปลี่ยนไปแค่ชีวิตของผู้คน แต่มันเปลี่ยนวงการฟุตบอลไปตลอดกาล สนามฟุตบอลในอังกฤษหลังจากนั้น ยกเลิกพื้นที่ยืน เปลี่ยนไปที่นั่งทั้งหมด เสริมความปลอดภัยให้กับแฟนบอลได้รู้ว่าสนามฟุตบอลควรเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ใช่สถานที่ที่ครอบครัวต้องมาเสียคนที่รัก และสิ่งที่งดงามที่สุดคือความสามัคคีของแฟนบอลทั่วอังกฤษ ที่รวมใจกันเรียกร้องความจริงให้กับผู้ที่จากไป เก้าสิบเจ็ด ชีวิตไม่มีวันกลับมา แต่ไม่มีวันถูกลืม พวกเขาคือครอบครัว คือเพื่อน คือแฟนบอลที่เพียงอยากร้องเพลงให้ทีมรัก และพวกเขายังคงเดินเคียงข้างพวกเราเสมอ
When you walk through a storm, hold your head up high and don't.
You'll Never Walk Alone.